สวัสดีครับ อ่าพบกับผมอีกเช่นเดิมครับกับผมสมศักดิ์ครับ วันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาผู้ที่ติดตามผมผู้ที่พบเจอผมมา เก็บเมล็ดตาลกัน เอาไปปลูกในแปลงครับ นี่ครับต้นอันนี้เป็นต้นพ่อแม่พันธุ์นะครับเดี๋ยวดูเลยฮะ มองขึ้นไปนู่นถูกไฟเผาแล้วครับแต่ว่าผมผ่านไปผ่านมาเห็นมีลูกดกดีแล้วก็ลูกใหญ่ดีแล้วก็ลำต้นก็สวยดีเลย จะเอาไปขยายพันธุ์ปลูกในแปลงครับ ที่กำลังเก็บอยู่นั่นครับภรรยา นี่ครับลูกร่วงเกลื่อนเลยครับไฟเขาไหม้ต้นเขาครับ นี่ครับวิธีที่ผมจะเอาไปก็ เนี่ยที่มีมีหน่ออย่างนี้เนี่ยไปถึงก็ไป เอาไม้เจาะแล้วก็เอาไอ้ที่งอกๆเนี่ยทิ่มลงดินไปเลย เดี๋ยวหาอีกครับ นี่ครับลูกร่วงเกลื่อนเนี่ยแต่ว่า แต่ว่างอกยาวแล้วก็บางอันก็ หงายท้องเป็นอย่างนี้ครับ <laughs> ก็จะใช้ไม่ได้ครับ นี่ครับ นี่ อันนี้ก็ดึงไม่ออกครับ นี่ก็ดึงไม่ออก นี่ก็ไม่งอก ให้เมล็ดเยอะมากครับต้นนี้ร่วง ผมมาเก็บเป็นวันที่สองแล้วครับ เมื่อวานผมเก็บไปชุดหนึ่งได้ประมาณสัก ยี่สิบ กว่าเมล็ดครับวันนี้ก็เก็บได้จะได้สักยี่สิบสามสิบเมล็ด ก็จะปลูกน่าจะรวมๆได้สักประมาณห้าสิบหกสิบต้นนะครับ ต้นตาลนะครับ ตาล เดี๋ยวไปดู วิธีปลูกและที่ปลูกกันครับผม ครับผมจากที่เก็บเมล็ดตาลมาครับตอนนี้ผมก็มาถึงแปลงปลูกครับ เนี่ยแปลงปลูก นี่เป็นแปลงปลูกครับ ในนี้ก็จะมีไผ่แล้วก็มีไม้หลายๆชนิดรวมอยู่แต่ผมจะปลูกตาลเป็นแนวนี้ครับนี่นี่อันนี้แนว แนวด้านนี้ครับ กะจะปลูกเข้าไปสักประมาณสองเมตรนะฮะ ซึ่งเมื่อวานผมก็มาปลูกไปแล้วส่วนหนึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะปลูกเพิ่มอีกครับ เมื่อกี้นี้คาดว่าเก็บมาเพิ่มนี้จะได้ประมาณสักสี่สิบเมตรได้ครับเมื่อวานนี้รวมๆก็จะได้เกือบร้อยต้นเลยครับเนี่ย เป็นปลูกตาลริมริมริมเขาเรียกว่าริมแดนริมแดนที่ ก็จะปลูกไปนี่ส่วนหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวที่เหลือก็ คิดว่าจะปลูกในแปลงนี้ครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าวิธีปลูกจะเป็นยังไงฮะ ครับนี่ครับหน่อ เมล็ดตาลครับที่จะปลูก เดี๋ยวผมจะปลูกไว้ตรงนี้ครับเนี่ย เข้ามาใกล้ๆนี่ดูครับ ก็ น่าจะปลูกไม่ยากนะครับเมล็ดตาลตาลนะครับ ผมก็จะแหวกแหวกที่ไว้ประมาณนี้นะฮะแล้วก็นี่เป็น เป็นเมล็ดตาลครับเราก็จะเอาไม้เนี่ยไม้เจาะลงไป เพื่อที่จะให้ให้ จาวตาลที่รากเขาเนี่ยลงดินไปได้ง่ายๆฮะ ก็จะเจาะแบบนี้ นี่ก็จะหาตำแหน่งวางให้เขา อันนั้นก็เฉลียงไปทางนี้ ครับก็จะวางไว้อย่างนี้ครับ แล้วก็วางไว้แค่นี้เองครับเนี่ย นี่ปลูกตาล เดี๋ยว เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับผมจะ พามาติดตามดูว่าปลูกไว้แล้วเนี่ย เขาจะงอก ได้เป็นต้นตาลได้ประมาณไหนถ้าประมาณหนึ่งปีครับปีหน้าของ ปีหกหกห้าเนี่ยนะ ขอบพระคุณผู้ที่ รับชมติดตามนะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่ ได้พบเจอกันนะครับผม การทำวันนี้ผมจะจบไว้ในตรงนี้นะครับสวัสดีครับ